การถ่ายภาพเพื่อโปรโมทที่พักนะครับ ก็คือ เราต้องการที่จะถ่ายภาพเพื่อเอาภาพไปใช้งานนะครับ ก็คือเอาไปทำโปสเตอร์นำไปโปรโมทผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ เพื่อให้คนสนใจและ เข้ามาพักในสถานที่พักของเราหรือในธุรกิจของเรา หรือเอาไปปรับใช้ในธุรกิจของเราในด้านอื่นๆได้นะครับ เช่นร้านอาหารอะไรประมาณนี้ครับ ก็มีทิศทางเดียวกันนะครับ ที่จะนำไปปรับใช้และเอาไปโปรโมทได้ครับ ก็คือปัจจุบันอ่ะมีสถานที่พักหรือรีสอร์ทเกิดขึ้นมากมายนะครับ แล้วสิ่งที่จะทำให้เราเลือกหรือ ตัดสินใจเข้าพักอ่ะส่วนหนึ่งก็คือ รูปภาพนะครับ เราจะเห็นจากโซเชียลมีเดียนะครับว่าจะมีรูปภาพที่พักสวยๆ เราก็จะเลือกคลิกเข้าไปดูแล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เราจะไปดูกันนะครับว่าวิธีจะทำให้ รูปภาพของเรานะออกมาดูดีและสามารถนำไปใช้โปรโมทได้อย่างดีอ่ะทำกันยังไงนะครับ ก็คือ ขั้นแรกนะครับ เราจะถ่ายภาพแสดงที่พักโดยรวมนะครับ ก็คือเราจะโชว์สถานที่ทั้งหมดโดยรวมนะครับว่าเป็นอะไรยังไงนะครับ เพื่อให้จุดเด่นนะครับ เช่นก็เริ่มจากทางเข้าเลยครับ โถงทางเดิน โซนแผนกต้อนรับ เหมือนเราเป็นนักท่องเที่ยวคนหนึ่งนะครับ เราต้องการจะให้ลูกค้าดูอะไร ว่าลูกค้าเดินเข้ามาจะได้เห็นอะไรบ้าง เหมือนเราเป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็เราจะถ่ายทอดผ่านรูปภาพนี้นะครับ ก็คือให้ผู้ชมอ่ะจินตนาการตามไปได้ว่าจะต้องเห็นจะต้องเจออะไรบ้าง ยังเล่าให้ผู้ชมได้ว่าบรรยากาศโดยรอบเป็นยังไงบ้าง สถานนี้ที่นี้เป็นยังไงตกแต่งสไตล์แบบไหนนะครับ ก็จะทำให้ผู้ชมได้ตัดสินใจหรือเหมือนเป็นคนที่มาอยู่ณจุดจุดนั้น และมองในจุดนี้จะเห็นอะไรบ้างประมาณนั้นครับ ต่อมานะครับถ่ายภาพห้องพักนะครับ ก็คือเป็นการถ่ายภาพภายในห้องพักนะครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ เพราะว่าเก็บรายละเอียดคือภายในห้องพักอ่ะจะมีการจัดตกแต่งลักษณะของห้องมุมต่างๆของห้องสิ่งที่อำนวยความสะดวกนะครับ หรือที่พักดูสะดวกสบายมากน้อยเพียงใด เห็นวิวสวยไหมลมพัดเย็นสบายไหม มีหน้าต่างหรือมีระเบียงชมวิว หรือ ห้องพักมีจุดเด่นอะไรที่น่าสนใจก็จะนำเสนอผ่านภาพนี้เลยนะครับ หรือจะถ่ายภาพเก็บรายละเอียดไว้เล่าได้เลยก็ได้ครับ ต่อมานะครับ ถ่ายภาพบรรยากาศความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็คือผู้คนที่ อยากจะเข้ามาพักก็คือเขาต้องการความเป็นส่วนตัวอยู่แล้วครับ เพราะเขาอยากจะมาพักผ่อนนะครับ ก็จะอยากจะมีเวลาส่วนตัว ได้ที่นั่งเงียบๆพักผ่อนสบายใจ ภาพบรรยากาศก็จะแสดงให้ ถึงความเป็นส่วนตัวสงบไม่มีผู้อื่นรบกวน จะช่วยให้ผู้ชมภาพอะรู้สึกสัมผัสได้ถึงความเป็นส่วนตัวนั่นเองครับ ต่อมานะครับ ภาพกิจกรรมที่ผ่อนคลายพักผ่อนก็คือกิจกรรมภายในตัวรีสอร์ทหรือที่พักของเรานะครับ ก็คือเป็นกิจกรรมที่แสนผ่อนคลาย ก็จะเป็นจุดดึงดูดและกระตุ้นให้ผู้ชมภาพอ่ะได้รู้สึกถึงความสบายใจ เช่น ภาพครอบครัวกำลังเดินเล่นน้ำกันอย่างสนุก เพื่อนๆที่กำลังคุยกันออกรสออกชาติ นั่งเล่นกีตาร์ นั่งคุยกัน นั่งดื่มน้ำอะไรกันนะครับ หรือนั่งทานอาหารริมทะเลริมสระน้ำครับ ก็จะช่วยถึงความผ่อนคลายที่มีในการท่องเที่ยวแล้วล่ะครับ ต่อมานะครับ ถ่ายภาพวิวโดยรอบก็คือ นอกจากจะถ่ายภาพบริเวณที่พักแล้วนะครับ การถ่ายภาพโดยรอบก็จะเป็นข้อมูลให้กับผู้ชมได้ว่าวิวโดยรอบนั้นเป็นยังไง วิวเป็นยังแบบไหนบ้างนะครับ เป็นรีสอร์ทกลางป่า หรือเป็นที่พักริมทะเล หรือเป็นโรงแรมหรูใจกลางเมืองอะไรประมาณนี้ครับ ผู้เข้าพักจะได้มีทางเลือกในการตัดสินใจครับ ต่อมานะครับ ถ่ายภาพมุมจุดขายนะครับ ก็คือถ่ายมุมจุดเด่น มุมสุดโปรด หรือมุมที่เป็นจุดขายของที่พักอ่ะ ที่ขาดไม่ได้คือมุมที่เป็นจุดขายของที่พัก หรือรีสอร์ท บางแห่งสามารถเห็นวิวภูเขาที่สลับซับซ้อน บางทีก็เป็นทะเลที่แสนงดงาม หรือจุดที่อยู่บนยอดเขานะครับ เห็นวิวมุมกว้าง เห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศา โดยในภาพก็จะอาจจะเป็นสไตล์ที่แสนสบาย โดยเพิ่มตัวละครเข้าไปในภาพครับ เพื่อให้ผู้ชมได้จินตนาการถึงการพักผ่อนที่แสนสบายตรงที่พักนี้ หรือจุดชมวิวที่จะแสนงดงามครับ ต่อมานะครับ การถ่ายภาพห้องอาหารก็คือ อาจจะเป็นถ่ายคาเฟ่ห้องอาหารหรือบาร์ของที่พักนะครับ นอกจากจะทำให้เห็นภาพของที่พัก ห้องพักและมุมต่างๆ แล้วที่พักบางที่ครับ มีห้องอาหารหรือบาร์นะครับสำหรับรองรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ชอบนั่งเล่นในเวลากลางคืนด้วย ดังนั้นจึงเป็นรายละเอียดที่สำคัญที่จะบอกได้ว่าที่พักแห่งนี้มีกิจกรรมตอนกลางคืนที่น่าสนใจอย่างไรสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ถ่ายภาพการต้อนรับนะครับ ก็คืออาจจะเป็นการถ่ายภาพพนักงานต้อนรับ หรือเป็นการถ่าย Welcome Drink นะครับ ก็คืออาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ ที่พักบางแห่งอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่ถ้าบางที่บางแห่งมีการจัด Welcome Drink นะครับสำหรับแขกที่เข้ามาพักจะเป็นรายละเอียดย่อยๆ แต่ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกค้าตื้นตันใจที่สุดนะครับ เมื่อเราเจอกันครั้งแรกนะครับ first impression นะครับ จะทำให้ลูกค้าจดจำเรามากที่สุดนะครับ เพราะครั้งแรกที่เขาได้เจอเราอาจจะเป็นส่วนที่เขาตัดสินใจจะมาพักต่อหรือมาอีกครั้งหรือเอาไปบอกต่อนะครับ ซึ่งบางที่พักจัดรูปแบบและใช้ภาชนะที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ รวมถึงเครื่องดื่มที่เป็นเมนูพิเศษอีกด้วย ก็แล้วแต่ที่พักนะครับ ต่อมานะครับ การถ่ายภาพอาหารหรือจุดเด่นของอาหารนะครับ ก็คือจุดเด่นของอาหารน่ะ ในที่พักนั้นน่ะมีเมนูไหนที่น่าสนใจ หรือมีวิธีการเสิร์ฟอาหารที่แปลกใหม่แตกต่างยังไง เช่น ในภาพก็เป็นการเสิร์ฟผ่านแพลอยน้ำนะครับ สามารถไปทานในน้ำได้หรืออะไรประมาณนี้ครับ หรือบางที่อาจจะเสิร์ฟอาหารแบบตกแต่งจานสวยงามอาหารท้องถิ่น หรือการสร้างบรรยากาศในการรับประทานอาหารที่แตกต่างกันไปครับ เช่น บางที่ก็จะมีการโชว์การแสดงการเสิร์ฟอาหารอะไรประมาณนี้ครับ อยู่ที่เราเลือกที่จะเลือกมาเป็นจุดเด่นในที่พักนั้นๆครับ